สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนแล้วก็อยู่ในฤดูฝน กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นห่วงเด็กเล็ก เสี่ยงโรคมือเท้าปาก แนะให้ครูสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด เพื่อตัดวงจรแพร่ระบาดในกลุ่มผู้เรียนค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีข้อห่วงใยในช่วงนี้นะคะ นักเรียนเปิดภาคเรียนหมดแล้วทุกโรงเรียน แต่ละที่ก็มีการเรียนการสอนแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน การใกล้ชิดกันเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคมือเท้าปาก ที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งพบบ่อยในเด็กเล็กมักเกิดในสถานที่ที่มีเด็กอยู่จำนวนมาก โดยมีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยเนื้อตัว มีตุ่มพองขนาดเล็กขึ้นบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ปาก ลิ้น สถานศึกษาจึงต้องมีมาตรการจัดการโรคระบาดเพื่อให้ผู้เรียนและผู้ปกครองอุ่นใจ ฝากครูผู้ใกล้ชิดแนะนำให้เด็กดูแลรักษาอนามัยส่วนตัว ตัดเล็บสั้นป้องกันเชื้อโรคสะสมเมื่ออยู่ในที่ที่ต้องรวมกลุ่มหรือทำกิจกรรม ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน ทำความสะอาดเครื่องใช้และของเล่น ซักเสื้อผ้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ หากคุณครูพบเด็กที่มีอาการป่วยเป็นโรคมือเท้าปาก ควรแยกตัวเด็กออกจากเด็กคนอื่น และแจ้งให้ผู้ปกครองมารับไปพบแพทย์ เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อกับเพื่อนร่วมชั้น ในส่วนของผู้ปกครองควรหมั่นสังเกตอาการของบุตรหลานอย่างใกล้ชิดค่ะ หากมีอาการสุ่มเสี่ยงโรคมือเท้าปาก ควรให้หยุดเรียน ไม่ควรคลุกคลีกับเด็กคนอื่น รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการพาบุตรหลานที่มีอาการป่วยไปในที่ชุมชน อย่างเช่น สนามเด็กเล่น สวนสนุก ห้างสรรพสินค้า บ้านบอล เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ ลดการระบาดในชุมชน และป้องกันดูแลรักษาอนามัยส่วนบุคคลหากรู้เร็วก็จะป้องกันได้เร็ว ลดอัตราการติดต่อได้อย่างทันท่วงที กระทรวงศึกษาธิการห่วงใยสุขภาพของเด็กในช่วงของหน้าฝนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในโรงเรียนอนุบาลที่มีการทำกิจกรรมกันอย่างใกล้ชิด ในการเสริมพัฒนาการ ฝากครูพี่เลี้ยงคัดกรองนักเรียนทุกเช้าก่อนเข้าเรียน และหากพบอาการสุ่มเสี่ยงจำนวนมาก สถานศึกษาอาจต้องพิจารณาปิดชั้นเรียน ตามมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปากและดุลพินิจของผู้บริหาร เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ตัดวงจรแพร่ระบาดในกลุ่มผู้เรียน เพราะนโยบายเรียนดีมีความสุขใส่ใจผู้เรียนเป็นที่หนึ่ง หากผู้เรียนมีสุขภาพกายและใจที่ดี การมาเรียนก็เป็นเรื่องที่มีความสุขได้ในทุกวัน
ก็ในช่วงในช่วงเข้าเทศกาลฤดูฝนแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีมีโรคระบาดนะครับ หลายโรคนะครับ โดยเฉพาะโรคที่เป็นลักษณะของโรคไวรัสนะครับ ท่านรัฐมนตรีท่านก็เน้นย้ำนะครับ ว่าอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ เรื่องอ่าโรคที่เป็นโรคติดต่อ คือโรคไข้หวัดโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการนะแล้วก็คัดแยกเด็กนะครับ คัดแยกเด็กอย่าให้เป็นลักษณะของไปเผยแพร่เชื้อโรคเหล่านี้ได้ ส่วนเรื่องเรื่องมือเท้าปากนะครับ ก็ต้องเน้นย้ำเรื่องความสะอาดนะครับ ความสะอาดในห้องน้ำเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ เพราะจะเป็นสถานที่ที่มันทำให้โรคเหล่านี้ติดต่อได้ง่ายนะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับ การดูแลความสะอาดในในห้องเรียนนะครับ สิ่งแวดล้อม การเน้นย้ำให้เด็กเนี่ยหมั่นล้างมือบ่อยๆ พวกนี้ก็จะช่วยป้องกันโรคพวกนี้ได้ครับ